ความสุขประเภทนี้ก็คือความสุขที่เราตั้งขึ้นมาเองอีกเหมือนกัน
เอาตัวชี้วัดมาจากตัวเองมาทัดทานตัวเอง
เราก็พยายามที่จะไปดูถูกคนนั้นคนนี้ด้วยในสิ่งที่เรามีเพื่อทำให้เรามีความสุข
เมื่อเราเลือกที่จะเสพความสุขค่ะ
ครับ
แต่ดันเป็นความสุขที่เราได้จากการที่เราได้ดูถูกคน <chuckles> ดูถูกใครสักคน
อื้อฮือ ดูเป็นตัวร้ายเลยอะ
อุ๊ย ฟังแล้วดู
ใช่เหรอ
น่ากลัวแต่ว่า
มันใช่เหรอ
มันจะมีบางทีที่เราอาจจะเป็นตัวร้ายโดยที่เราไม่รู้ตัว
อา
แต่เรามีความสุขไปแล้วกับการที่เราได้เผลอดูถูกเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ยังไงคะพี่พอช่วยขยายความ
งั้นเอาแบบที่รู้ตัว
และไม่รู้ตัว
และไม่รู้ตัว
ค่ะ
มีความสุขจากการที่รู้ตัวว่าได้ดูถูกเขาอันนี้ง่ายพอเรารู้สึกว่า เนี่ยได้กดคนเนี้ยลงต่ำแล้วอะ ได้พูดดูถูกเขาแล้วอะแหมมันสะใจอย่างเงี้ยหรือว่ามันมีความสุขอะ ได้ดูถูกเขา
ค่ะ
ส่วนมากเคสแบบเนี้ยจะมีทั้ง โดนเขารู้สึกว่าโดนเขากระทำมาก่อนก็มีว่าเฮ้ยเขาเคยดูถูกเราวันเนี้ยเราได้ดูถูกเขาคืนอันนี้คือเจตนาเรามีความสุขแบบนี้นะก็ ถ้ามีความสุขแบบนี้ ก็ จะต้องรับผิดชอบกับความรู้สึกตัวเอง
เหมือนคนเสพติดอ่ะ
อา
คนเสพติดวันเนี้ยได้กินแบบนี้เท่านี้เรามีความสุขแล้ว
ใช่ อา
แต่วันหลังเราจะต้องได้กินมากกว่านี้
อา
ดีกว่านี้เราถึงจะได้มีความรู้สึกของการมีความสุข
ใช่ ถ้าเราชอบความสุขแบบนี้เราเลือกที่จะมีความสุขแบบนี้จากการที่ไปดูถูกคนนั้นคนนี้ส่วนมากประเด็นที่เราอยากจะดูถูกก็คือประเด็นที่เรารู้สึกว่าเรามีมากกว่าเราเหนือกว่าในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ใช่ไหมทุกครั้งที่เราไปดูถูกอะ ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถถูกดูถูกได้โดยอัตโนมัติเราไม่เก่งทุกอย่างหรอกครับเราไม่มีทุกอย่างหรอกครับเราจะเลือกเฉพาะสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีเหนือ
จริงค่ะเราอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะเก่งไปทุกเรื่องหรือเราจะมีไปทุกอย่างมันต้องมีคนที่มีเหนือกว่าเรา
ใช่ ใช่ สมมติเราร้องเพลงเพราะไปดูถูกคนที่ร้องเพลงเพี้ยนแต่คนที่ร้องเพลงเพี้ยนอาจจะเรียนเก่งสุดยอดเลยและไอ้ความสุขประเภทนี้ก็คือความสุขที่เราตั้งขึ้นมาเองอีกเหมือนกัน
เอาตัวชี้วัดมาจากตัวเองมาทัดทานตัวเอง
เราก็พยายามที่จะไปดูถูกคนนั้นคนนี้ด้วยในสิ่งที่เรามีเพื่อทำให้เรามีความสุขในขณะเดียวกันเขาก็จะเอาเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขามีมาดูถูกเราเพื่อให้เขามีความสุขงั้นวงจรชีวิตของคนที่มีความสุขแบบนี้ชอบแบบนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับก็สิ่งที่ต้องรับผิดชอบก็คือว่าเมื่อเราชอบความรู้สึกที่ได้ดูถูกคนอื่น ในขณะเดียวกันเราก็จะมีช่องโหว่ของเราอะพร้อมที่จะถูกคนอื่นดูถูกเหมือนกัน นะมันเป็นวิถีชีวิตแบบนี้ครับไปจนวันที่เราหมดลมหายใจอะ มันก็จะวนอยู่แค่นั้นอันนี้กรณีที่เราเจตนารู้ตัว
รู้ตัว
อันหนึ่งที่น่าสนใจคือดูถูกเขาโดยที่
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว สมมุติว่าอ้าว เนี่ยแหละชีวิตของเรา มาถึงตรงนี้นะ ดีแล้วอย่างเนี้ยนะดีแล้วดีกว่า ดีกว่าเขา ดีกว่าคนนั้น
ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือวันเนี้ย เราอาจจะเรียนมากับเพื่อนที่สนิทกัน
อ่า
แต่เราเอาเปรียบตัวเราไปเปรียบเทียบกับเขาเรามีความสุขได้จริงๆเราอาจจะซื้อรถคันใหม่มา จากที่เราไม่เคยมีเหมือนกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีความสุขจังเลยที่มีรถก่อนเพื่อนแต่ไม่ได้บอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันมีความสุขจังเลยที่ฉันอะทำงานเก็บเงิน
สามารถทำได้
ซื้อรถได้แต่กลับบอกว่า
ใช่ครับ
ฉันมีความสุขที่ฉันมีรถก่อนคนนี้
ที่ฉันมี มันตั้งโจทย์เอาไว้มันเหมือนดีแต่ปลายทางสมมุติว่าคนคนนั้นน่ะเรามารู้ทีหลังว่า
อืม
อ้าวเขามีรถก่อนเราแต่เขาไม่ได้บอกนะเขาไม่ได้โพสต์โซเชียล
อืม อืม
ไอ้ความรู้สึกที่
เคยเกิดขึ้น <laughs> ว่าความเป็นความสุขอ่ะไม่ใช่แล้ว
อันนี้คืออ้าวกลายเป็นว่า
เรามีที่หลังเหรอ
อ้าวมีทีหลังเหรอเนี่ย
อ่ะไม่สุขแล้ว
อ้าวแล้วเมื่อกี้ยังมีความสุขอยู่เลย
ทั้งๆที่รถก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิม
สถานการณ์เดียวกันเลยแต่ถ้าสมมติเราเลือกที่มีความสุขที่ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเราพัฒนาแล้วเราได้รถมันจะไม่เกี่ยวกับเขาละ
ใช่ ใช่เขาจะมีไม่ม
เขาจะมีก่อนหีรือมีหลังไม่เกี่ยวกับถูกไหมไม่เกี่ยวเขา
ใช่
อันนี้เราก็มีความสุขของเราเองอย่างเงี้ยอันเนี้ยเรามีความสุขจากการเปรียบแล้วดูถูกคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่ ใช่
ก็มีหลายเคสครับ
ใช่จริงๆอ่ะก้อยกับพี่พออ่ะเชื่อนะคะว่าเพื่อนๆอ่ะจะต้องมีเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยในชีวิตแน่นอน
มีหลายเคส ใช่แต่เราไม่รู้ตัวนะ
แล้วบางทีไม่รู้ตัวอาจจะรู้ตัวก็ได้ค่ะหรือไม่รู้ตัวก็ได้ เราก็อยากให้เพื่อนๆลองมาเม้นบอกหน่อยว่ารู้ตัวไม่รู้ตัวของเพื่อนอะเหตุการณ์ไหนบ้าง
ใช่
แล้วพอเราเกิดความรู้สึกอะไรแบบไหนขึ้นมาผลจากความรู้สึกนั้นนะคะมันเป็นยังไง
ใช่ครับรอฟังความคิดเห็นดีๆนะครับ
ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะคะ
ครับฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ
ให้เห็นประโยชน์ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ